มาพามายามลอบครับพี่น้องเบิ่งครับมาลุ้นกัน โอ้โห
ได้นี่ เอารถใหญ่มาลด
ปลาครับปลา
เอาไว้ทำไม
ผลงานยามลอบมื้อนี้ครับ กำลังขายเลย
เอากิโลบอกมา
หอมแม่นะ
ใส่ไปหมด ขาดละ2 โลกว่า
สามแล้วนะ
สามแล้ว
อ่ะลองมาสั่งเบิ่งผีจะสั่ง
เอามาจักโลสิ
อ่ะเรียกเอาเลยเอาตะกร้ามาใส่ที่ย่อย
จะได้ว่ามันเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเขา
ตัวใหญ่ๆคัดไป คัดจังไดล่ะป้าสิฮู้จะคัด
เจ้าของเขาคัด
คัดเลยคัดเลยเจ้า